สวัสดีครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปใน EP ที่ 2 ซึ่งเป็น story ต่อเนื่องกันระหว่าง SMD กับ Phantom เนาะก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงไปก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไฟต์สุดท้ายนะผมที่เขาเล่นกันซึ่ง story นี้ก็จบลงแล้วนะตอนนี้นะผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมในไฟต์สุดท้ายที่มุมมองของ SMD เนาะผมก็เป็นมุมมองของมือกากินังเนาะที่ตอนนี้มาอยู่กับ SMD แล้วก็เป็นคนคุม ไฟทีมไฟได้ดีมากเดี๋ยวไปชมกันนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับผมปะเริ่มเลย
โอเคเพื่อนมา ไฟสุดท้ายเอาแม่ให้หมด8บูสุดท้าย ขอเสียงดัง SMD สู้ไปสู้
ชนแม่งด้วยเหี้ยตรงเนี้ย
เต็มตัวเต็มตัว
เองนะช่วยไม่ได้นะ
ไปเลยนะ
นี่คือคำเตือนถ้าได้ยินออกด้วยแต่กูเปิด normal
มันไม่ขึ้นรถมันกะจะวัดเลเวลเลยนะ
ใช่มันจะวัดเลย
ไปพี่ไป2 ทุ่มแล้วพี่
2 ทุ่มแล้วลุย
เหี้ยอะไรมึงเจกาจัด
มันเสียเรื่อง
น่าเกลียดเกิน
ตัวสุดท้ายมือเติมนะตัวหลัง
ไอ้เหี้ยจออยู่ไหนวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เตรียม
ไม่มีขาไม่มีขาไม่มีคน
เอายังพร้อมยังเนี่ยอัดแม่งในรูเลยลง
คุณนึกว่าจะขับรถเข้ามาชน
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเพื่อนเพื่อนอยู่ซ้าย
เอาไม้เอาไม้เลย
สวยไม่ใช่ไอ้ตัดฮะไอ้ควายไอ้ยี่จออยู่ไหนกูตกกระบาลที่ตาย
เอาดิเอาแม่งดิสัตว์
อยู่ไหน
เป็นตัวชกเป็นตัวชกเอ็มดี
ปล่อยเพื่อนนอน เอ็มดีปล่อยเพื่อนนอน นอนไปให้หมดแต่พวกมึงไงเหี้ยปล่อยเหี้ย
ปล่อยเหี้ยอะไรสัตว์แล้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า
เหี้ยอะไรตาย เหี้ยอะไรมึงชุบดิมึงชุบดิกระชุบดิมึงเก็บกระชุบดิชุบดิควายเพื่อนมึงนอนตายเดี๋ยวมึงชุบดิ
มึงชุบดิ
ชุบดิชุบให้ได้ดิสัตว์ชุบให้ได้ดิควาย เหี้ยอะไร
หน่อยกันหน่อย
มาดิมาดิมาดิมึงชุบดิชุบดิควายชุบดิมึงโลกเหรอโลกเหรอไอ้เหี้ย โลกเหรอไอ้สัตว์
นะกันหน่อยนะ
เพื่อนเพื่อน
ควายกันทีกันทีกันที
พี่กันให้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 
สวยสวย
ตาย
เหี้ยจ่อไอ้สัตว์
เอ็มดีปล่อยเพื่อนนอนปล่อยเพื่อนนอนเอ็มดีเอ็มดีมึงฟังกูเพื่อนนอนอยู่ชุบเพื่อน
มันไม่ไหว
มันหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ตลกจัด
ไอ้เหี้ยพวกมึงเล่นตลกให้กูดูเหรอมึงเล่นตลกให้กูดูเหรอไอ้เหี้ย
อีโมดิ
นี่ไงควายกระจอกเหี้ย
เสียงหาย
ฟังเพื่อนเพื่อนฟังกูถือคนละศพตอนนี้
ถือตบพี่ถือตบไปถือได้ถือก่อนนะพี่อยู่ไหนพี่แม็กมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยผู้หญิงผมม่วงอยู่ไหนมาดิ
มันหนีไปสอง
ถือคนละศพเพื่อนเพื่อนฟังกูฟังกูถือคนละศพเดี๋ยวกูสั่งห่อพร้อมกัน เพื่อนถือศพตอนนี้
ออตี้มึงอุ้มดิไอโคล่าไปไหนมึงอุ้มมาดิออตี้
ถือศพถือศพ
ไอ้เหี้ยโค้งปลอม
เราจะเย็ดพี่โค้งอยู่ไหนวะ
ซ่อมรถก่อนนะซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
ไอ้นี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมึงเลิกบัฟดิ
เฮ้ยอยู่บัฟ
ฟังกู มึงเอาถุงห่อไว้ในช่องเอาถุงห่อไว้ในช่อง
ไอ้นี่มาแล้วกู
ติดมือยังติดมือยังติดมือยัง
ฟังกู3 2 1ห่อ
ห่อพี่ห่อ
แป๊บนึงนะหินเหลือตัวนึงยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยตัวเอ้ย
พี่หญิงนี้
ขอหน่อยเร็ว
ตรงนี้ห่อกันหมดแล้ว
ทางนี้ฮะทางนี้ไปเอามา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 
ก็อย่างที่หลังจากที่ได้ชมคลิปไปนะผมก็โอ้โห SMD เนี่ยต้องบอกเลยว่าการที่ได้หมึกมาเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยมันดูแบบดุดันแล้วดูแบบทำอะไรเป็นระบบมากขึ้นนะครับผมแล้วก็การที่หมึกเองเนี่ยบอกว่าเวลาเล่นเนี่ยให้ใช้เสียงกันบ้างก็คือมันดีมากนะการเล่นลักษณะแบบนี้ก็คือเพื่อนในแก๊งในทีมเนี่ยจะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็มีหน้าที่อะไรอะไรแบบนี้นะครับผมถือว่าแบบได้หมึกมาเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับผมยังไงก็ชม story ครั้งต่อไปของ SMD ต่อนะผมก็คิดว่าน่าจะมีแน่นอนนะผมก็สำหรับ story นี้ SMD ก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 23-2 นะก็แบบชิลๆเลยนะผม SMD ใน Star Town ในครั้งนี้นะโอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะผมที่ติดตามรับชมกันมาเนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะผมติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ